Ciao a tutti, come state? State bene? Io oggi sto benissimo, sono contenta, sono contentissima, sono felicissima. <laughs> ตรงนี้นะคะก็อาจจะมีเพิ่มเข้ามาหน่อยตรงที่ว่า ฉันดีใจมาก ฉันมีความสุขมากนะคะ sono contentissima ก็คือ ฉันมีความสุขมากเพราะอะไรคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็ไปทำบุญมาค่ะ ก็เลยเอาบุญมาฝากทุกคนกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องของการเรียนภาษาของเราดีกว่าค่ะ ตามสัญญาไว้นะคะ ก็คือว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคำกริยา modali หนึ่งคำที่มันมีความพิเศษก็คืออ่าคำกริยาอ่า volere ใช่ไหมคะ volere หมายถึงอยากนั่นเอง มันพิเศษกว่าอีก สอง ตัวอย่างไรนะคะว่าจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะไม่ต้องเยอะหรอกนะคะ ก็คือคำกริยา modali เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำหน้าที่ช่วยกริยาอื่นใช่ไหมคะ ก็คือมันมี potere volere แล้วก็ dovere ใช่ไหมคะ ก็คือมีสามารถมีอยากแล้วก็มีจำเป็นต้องแล้วก็ตามด้วยคำกริยา แต่ว่าคำกริยา volere นะคะ ตัวนี้มันสามารถตามด้วยคำนามได้ด้วยค่ะ เข้าใจไหมคะ มันไม่ตามเฉพาะคำกริยาเท่านั้นนะคะ แต่มันสามารถตามด้วยคำนามได้ อย่างเช่น voglio una banana ก็คือเราผัน voglio ใช้กับ io ใช่ไหมคะ voglio una banana แต่ถ้า tu ก็ tu vuoi อ่า due banane อะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ ก็คือมันสามารถตามด้วยคำนามได้นั่นเองค่ะ ส่วนอีก สอง ตัวนั้นจะต้องตามด้วยคำกริยาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นความพิเศษของคำกริยา volere นะคะ นอกจากตามด้วยคำกริยาแล้วก็ตามด้วยคำนามด้วยค่ะ โอเค อย่าลืมไปใช้นะคะ voglio una pizza voglio una banana voglio tre uova voglio อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามด้วยคำนามก็ได้ ตามด้วยคำกริยาก็ได้ แต่อย่าลืมว่าคำกริยาต้องไม่ผันนะคะ ตัวไหนที่ตามมา เอาแบบคำเต็มๆเลยค่ะ Voglio andare a casa adesso io voglio tornare a casa ตอนนี้ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากไปทำบุญทั้งวันเลยวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ Ciao ciao voglio tornare a casa ciao ciao.